ต้นโพต้นนี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วกว่า30ศพ
ต้นโพตรงเนี้ยครับบ่อยเขาก็บอกว่าอยู่ๆมันก็เหมือนมีอะไรตัดหน้ารถอะไรเงี้ยครับเดือนหนึ่งก็ประมาณ5 ครั้งครับ
ว่าถนนเส้นนี้คนตายเยอะมาก เอาจิแสมาเก็บวิญญาณนะครับ เก็บไปได้30กว่าศพครับ
และอาการป่วยปริศนาที่เราหาคำตอบ
ลูกชายป่วยก็รักษามาตลอดแหละบางทีเขาบอกว่าเหมือนกับว่าโดนของอะไรเงี้ยนะ
ทีมงานคู่ซ่าปลาลุยได้รับเรื่องจากคุณจอยที่ส่งเข้ามาขอความช่วยเหลือทีมงานให้ลงพื้นที่ตรวจสอบต้นโพอายุกว่า100 ปีซึ่งอยู่ในพื้นที่ของป้าเพราะเชื่อว่านี่คือต้นโพผี และอาจจะเป็นสาเหตุการตายของคนในพื้นที่และเป็นต้นเหตุอาการป่วยปริศนาของคนในครอบครัว
พี่เอนั่งได้ไหม
ได้นะ
พี่เอสวัสดีครับผมน้องเจมส์นะทีมงานนะขอข้อมูลนิดนึงดิพี่เอพี่เอเป็นยังไงบ้างอาการมันเริ่มมามีเมื่อไหร่อะพี่
2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วครับครับ
คือนอนแล้วก็หลับไปเลย
คืออยู่ดีก็น็อกไป
อ่า
อ่า
คือเส้นเลือดอุดตัน
อืม
สตก
อ๋อก็คือเราจริงๆเป็นสโตรกด้วย
ครับผม
ก็คือรักษาทางแพทย์แล้ว
รักษาแล้ว
แล้วพอกลางวันเห็นว่าที่พี่เอบอกว่ามีอาการไม่ปกตินี่คือยังไงอ่ะคือเล่าให้ฟังหน่อย
คือลืมตาไม่ขึ้นครับ
พี่เอถอดแว่นให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ลืมแสงไม่ได้
มีแสงไม่ได้เลย
ลูกชายก็ ป่วยไม่สบายก็เส้นเลือดอุดตันเสร็จแล้วรักษาหายมาแล้วมาอยู่บ้านมานี่ที่มาเป็นเส้นคอตึงเขาอย่างเงี้ยเขาเอียงอย่างเงี้ยแล้วก็ตาก็บางครั้งก็มองเห็นบางครั้งก็มองไม่เห็นเป็นอย่างเงี้ยก็รักษามาตลอดแหละรักษาไปทั่วหมดไปรักษาตามที่ทั่วไปก็ไปนวด ไปหายาไปหาหมอตั้งหลายที่แล้วอ่ะ ก็ไม่หายแต่หมอบางที่เขาบอกว่า รักษาหมอหลวงอะไม่หายหรอกบางคนก็ว่าเหมือนกับว่าโดนของอะไรเงี้ยนะ ต้นโพมันก็เมื่อก่อนเนี้ยตรงนั้นน่ะก็เป็นโรงฆ่าหมูแล้วต้นโพมันก็เกิดใหญ่ขึ้นแล้วมาทีหลังนี้ก็มาซื้อที่เขา ทีนี้คนที่เขาเช่าบ้านอยู่ที่นั่นแหละเขาบอก กลางคืนน่ะ มันมีนกใหญ่บินมาเขาว่าเงี้ยแล้ววันหลังเขาก็ขับรถมาไม่ถึงครึ่งกิโลหรอกรถมันมาชน แล้วเขาก็ตายไป อีกคนนั้นคนนั้นเขาก็โดนเขาวิ่งมอเตอร์ไซค์ไปชนหน้าประตูรั้วตรงใกล้ต้นโพนั่นแหละตายคาที่ตรงนั้นเลย
หนูอยู่ที่นี่มาประมาณ15 ปี คนแถวเนี้ยเขาก็จะบอกว่าที่ตรงนั้น หลายร้อยปีแล้ว เกิดมาก็คือเห็นเขาแล้ว แล้วตรงนั้นก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย คนที่ตายกันบ่อยๆ ก็คือจุดตรงนั้น ก็คือจะเกิดแต่อุบัติเหตุตรงนี้ทั้งๆที่เป็นทางตรง ก็คือหนูสัญจรไปมาทางเนี้ย ถ้าหนูเข้าไปนะจุดนั้นคือ มันจะขนลุก รู้แน่ๆว่าตรงนั้นอะต้องมี
Amarin ทีวี